สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองบริการเรื่องเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับ ข่าว หนึ่งถึงสอง วันเนี่ยนะครับเราจะเห็นว่านะข่าววัคซีนนะครับทำให้ราคานะครับของสินทรัพย์หลายอย่างเลยนะครับนะเกิดการผันผวนนะครับอย่างราคาทองคำนี่ก็ร่วงนะภายในครึ่งวันก็ลงกว่าร้อยเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับต่อออนนะในขณะที่หุ้น นะครับก็พุ่งทะยานขึ้นมานะโดยเฉพาะเกี่ยวกับพวกหุ้นอุตสาหกรรม นะหุ้นที่เกี่ยวเรื่อง กับ การผลิตแล้วก็การให้บริการนะครับอย่างดาวโจนส์นะก็พุ่งสูงขึ้นมานะจาก อดีตนะครับนะที่มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเมื่อเทียบกับตลาดหุ้น NASDAQ นะครับ เพราะว่าข่าวเรื่องของวัคซีนนะที่บอกว่ามีประสิทธิผลประสิทธิภาพสูงถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่ปล่อยออกมาจากบริษัทนะครับชื่อว่า ไฟเซอร์นะครับแล้วก็ ไบออนเทคนะครับนะ ก็ทำให้ ประชาชนนะคนในโลกเนี่ยรู้สึกตื่นเต้นนะอาจจะมองว่าเป็นข่าวยินดีนะหรือมองเป็นบวกนะครับนะอย่างค่อนข้างมากนะ จึงทำให้มีการเทขายนะสินทรัพย์เสี่ยงต่ำนะอย่างทองคำเนี่ยลงแล้วก็ไปช้อนซื้อนะครับนะหุ้น ที่มีพื้นฐานเกี่ยวกับอุตสาหกรรมนะครับอย่างดาวโจนส์เนี่ยเป็นต้นนะในขณะที่ตลาดหุ้นส่วนอื่นนะครับอย่าง NASDAQ ก็ร่วงลงด้วยนะซึ่งดูแล้วมันขัดๆนะ แต่ผมมองว่าสิ่งเหล่านี้ มันเป็นข่าว นะไม่แน่ใจว่าเป็นปฏิบัติการทางข้อมูลข่าวสารหรือเปล่านะหลัง เลือกตั้งนะสหรัฐเสร็จสิ้นลงนะครับแต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือว่าข่าวเนี้ยนะมันจะเป็นจริงมากน้อยเพียงไรและจะอยู่ได้นานเท่าไหร่นะเพราะฉะนั้นอันนี้คือกำลังเล่นอยู่กับอารมณ์ความรู้สึกนะครับของประชาชนของนักลงทุนในระยะสั้นนะครับ จะกระทบถึงกลางยาวหรือเปล่ามันขึ้นอยู่กับว่าผู้คนเนี่ยนะหลังจากที่ฟังข่าวแล้วนะใช้อารมณ์ความรู้สึกนะหรือว่าสงบนิ่งแล้วพิจารณาแยกแยะนะครับว่าจะเกิดขึ้นเป็นจริงได้มากน้อยเพียงไรคือมองแบบ realistic หรือมองแบบ optimistic นะครับ เพราะฉะนั้นราคาทองคำนะที่มันร่วงลงมานะจริงๆเมื่อวานนี้จะกะจะไปช้อนซื้อแล้วนะครับนะแต่ยังไม่ถึงเที่ยงเลยนะฮะราคาก็ขึ้นไปตั้ง หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ ดอลลาร์ต่อออนซ์ นะวันนี้ก็ดูเหมือนเสถียรมากขึ้นนะมันกำลังปรับตัวเข้าสู่สมดุลใหม่นะก่อนที่อาจจะมีการขยับขึ้นหรือขยับลงอีกรอบหนึ่ง ส่วนตลาดหุ้นดาวโจนส์นะครับนะวันนี้ก็ยังขึ้นอยู่แต่ขึ้นไม่แรงเหมือนเมื่อวานนะเมื่อวานนี้ขึ้นไปแปดร้อยกว่าจุดนะวันนี้ขึ้นอีกประมาณสองร้อยกว่าจุดก็ไม่ขึ้นแรงเหมือนเดิมก็เป็นสัญญาณเป็นสัญญาณนะบ่งบอกถึงว่า มันกำลังปรับตัวนะเข้าสู่สมดุลใหม่เหมือนกันนะคล้ายๆกับตลาดทองคำนะ ส่วนตลาดหุ้นนะครับเมื่อวานนี้อย่าง เอส แอนด์ พี ห้าร้อยเนี่ยยังเป็นบวกอยู่นะวันนี้ก็มาติดลบละนะ มันก็สะท้อนอะไรบางอย่างนะครับว่าเอ๊ะทำไมมันถึงติดลบนะในขณะที่ ตลาดหุ้นเทคโนโลยีนะครับนะในอนาคต นะอย่าง NASDAQ เนี่ยซึ่งก็คือมี กลุ่มหลักๆก็คือกลุ่มหุ้นเทคโนโลยีของอนาคตอย่างกลุ่มฟางนะครับพวก Facebook Amazon Alphabet Netflix Google เนี่ยนะก็ร่วงลงมาเหมือนกันนะฮะเป็นวันที่สองแล้วนะ ในขณะที่ ตลาดนะทองคำยังฟื้นขึ้นนะ คือทุกอย่างเนี่ยดูเหมือนว่ามันกำลังปรับตัวใหม่นะหลังจากที่หนึ่งก็คือจบการเลือกตั้งนะสหรัฐนะครับสองก็คือมีข่าวเรื่องวัคซีนออกมาในช่วงประมาณ สองสาม วันที่ผ่านมาเนี่ยทำให้ตลาดนะพวกสินทรัพย์ต่างๆมันแกว่ง นะในช่วงแรกๆจะแกว่งแรงนะตอนนี้ก็เริ่มปรับเข้ามาสู่สมดุลใหม่มีความเสถียรมากขึ้น ตรงจุดนี้นะมันก็อาจจะบอกว่าหลังจากที่เป็นข่าวตื่นเต้นนะมัน นักลงทุนระยะสั้นนะครับนักเก็งกำไรก็ได้ประโยชน์จากข่าวไปนะเพราะว่าเมื่อปล่อยข่าวมาก็มีคนที่งับข่าว <laughs> เอาข่าวไป ทำให้มันหวือหวาต่อ แต่สิ่งที่ผ่านไประยะเวลาหนึ่งก็คือสติ นะสมาธิปัญญาคนกลับคืนมานะก็ต้องไปนั่งหาข้อเท็จจริงแหละว่าจริงๆแล้วเนี่ยวัคซีนเนี่ยโอเค ชัวร์หรือไม่ชัวร์เพราะสิ่งที่ข่าวพูดออกมาเนี่ยคือ ถ้าเราไปฟังอีกแง่มุมหนึ่งนะครับนะที่มาจากผู้เชี่ยวชาญเช่นนักวิทยาศาสตร์นะครับหรือว่านักสาธารณสุขทางการแพทย์เนี่ย ก็บอกว่าข้อมูลที่ออกมาเนี่ยจริงๆแล้วมันยังไม่ชัดเจนนะครับในระดับที่ชัวร์หรือยืนยันได้นะครับเพราะว่ามันยังมี ข้อมูลไม่มากพอนะข้อมูลที่ บริษัทไฟเซอร์แล้วก็ BioNTech เนี่ยนะครับ พูดออกมาเนี่ยคือมันยังไม่มีการตีพิมพ์เป็นวารสารทางการแพทย์นะยังไม่มีผลสรุปที่ชัดเจนผลข้างเคียงอะไรประการใดใช้ได้กับประเภทไหนบ้างประเภทรุนแรง จะมีผลไหมหรือผู้ติดเชื้อที่เป็นพาหะเนี่ยอะไรประมาณนี้นะมันจะ คือพูดง่ายคือมันยังไม่มีการตีพิมพ์นะในเชิงทางการแพทย์ออกมายังไม่ได้รับการยืนยัน จากนักวิทยาศาสตร์นะครับหรือกลุ่มการแพทย์กลุ่มอื่นน่ะ ที่นอกจากไฟเซอร์กับ BioNTech นะมันสิ่งเหล่านี้นะครับมันต้องใช้ระยะเวลาเป็นสัปดาห์เป็นเดือนนะครับนะที่ ต้องมีการถกเถียงกันอีกนะอันนี้คือประการที่หนึ่งในเชิงของวิชาการทางการแพทย์นะครับ ประเด็นถัดมาก็คือว่า ถ้าเรามองถึงเหตุปัจจัยพื้นฐาน เหมือนที่นักเศรษฐศาสตร์นักยุทธศาสตร์ต่างๆมองเนี่ย คือการเสียหายทางเศรษฐกิจเราเรียกว่าเป็นบาดแผลก็ได้ นะมีบาดแผลการอักเสบนะบาดเจ็บเนี่ย มันเกิดขึ้นต้นปี แล้วการอักเสบบาดเจ็บเนี่ยมันเกิดความเสียหายขึ้นแล้วนะมีบริษัท ห้างร้านองค์กรร้านอาหารภัตตาคารอุตสาหกรรมเนี่ยปิดตัวอย่างถาวรไปก็ระดับหนึ่งแล้ว เพราะฉะนั้นเมื่อมันมีความเสียหายเกิดขึ้นเนี่ยการฟื้นตัวของมันเนื่องจากมันไม่ใช่เป็นเรื่องของ ระบบ เขาเรียกว่าทางด้านอิเล็กทรอนิกส์ระบบทางดิจิทัลอย่างเดียวเพราะว่าพวก อุตสาหกรรมต่างๆเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับคนเขาเรียกว่ามันมี inertia ความเฉื่อยทางเชิงกลนะเพราะฉะนั้นระบบที่เสียหายไปเนี่ยมันไม่ได้ฟื้นตัวง่ายๆนะแค่ว่ามีข่าววัคซีนมาแล้วก็ฟื้นตัวอย่างฉับพลันทันที นะครับแล้วสังเกตว่าปริมาณหนี้สินก่อนเกิดโควิด สิบเก้า ซึ่งสูงอยู่แล้วพอมาเกิดวิกฤตโควิด สิบเก้า หนี้สินสูงขึ้น มากกว่าเดิมอีกนะหนี้สินสาธารณะบางประเทศก็สูงขึ้นหนี้สินครัวเรือนบางที่ก็สูงขึ้นหนี้สินองค์กรบริษัทก็สูงขึ้น มันปัญหาความบาดเจ็บเหล่านี้ความเสียหายเหล่านี้มันไม่ใช่ฟื้นภายในอาทิตย์ภายในเดือนภายในปีนะฮะ นั่นคือเหตุผลว่าเมื่อมองจากเหตุปัจจัยพื้นฐานบรรดานักเศรษฐศาสตร์นักยุทธศาสตร์ต่างๆจึงมองว่าความเสียหายเนี่ยต้องใช้เวลาอย่างน้อย สองถึงสาม ปีอ่ะ สองพันยี่สิบสาม โน่นนะฮะ ถึงจะฟื้นตัวนะในมุมมองมันวัคซีนมาเนี่ยถึงแม้นับว่าเป็นข่าวดีนะ บอกว่าเป็นความหวังเป็น optimistic แต่ใน realistic ความเป็นจริงก็คือถ้าเรามองเชิงประเด็นวิชาการก็ไปถกกันนะว่ามันจะใช้ได้ผลไม่ได้ผลอะไรนะใช้ได้กับการกลายพันธุ์ไหมเพราะมันผ่านมาหลายเดือนแล้วมันกลายพันธุ์ไปถึงไหนเพราะนั้นมองอย่างนักเศรษฐศาสตร์นักยุทธศาสตร์เนี่ยอย่างคุณเดวิดฮันเตอร์เนี่ยเขาก็ถึงมองข้ามเรื่องพวกนี้ไปเขามองไปถึงเหตุปัจจัยพื้นฐาน เขาไม่ค่อยสนใจผลการเลือกตั้งสหรัฐด้วยซ้ำไปเขาไม่สนใจเรื่องของ stimulus package ด้วยซ้ำไปเพราะเขามองที่เหตุปัจจัยพื้นฐาน เรื่องหนี้สิน เรื่องการพิมพ์เงินออกมานโยบายทางการเงินการคลังที่ไม่ว่าใครจะมาเป็นประธานาธิบดีมันต้องไปต่อ จะมีวัคซีนไม่มีวัคซีนเศรษฐกิจก็เสียหายหนี้สินก็มีมากอยู่แล้วและจะมีมากต่อไปมันต้องไปต่อมันมุมมองแบบนี้เขาเรียกว่าเป็นคนที่มองระยะกลางและระยะยาวนะซึ่งก็แน่นอนเขาก็มองว่ามันไม่ได้ฟื้นเร็ว ถึงแม้ข่าววัคซีนจะมาเนี่ยนะครับแน่นอนมีพวกนักลงทุนระยะสั้นนักเก็งกำไรงับข่าวเอาไปเล่นต่อ นะสินทรัพย์มีการแกว่ง แต่มันจะแกว่งได้นานแค่ไหน กลับเข้าสู่สมดุลใหม่ นะแต่มันแต่ในตลอดทศวรรษเนี่ยมุมมองของนักเศรษฐศาสตร์ยุทธศาสตร์เนี่ย มันยังมองเขายังมองอ่ะนะว่ามันยังเป็นปัญหาอยู่ไอ้เศรษฐกิจเนี่ยยังไม่ฟื้นตัวง่ายๆความบาดเจ็บเสียหายนี่ยังเป็นแผลอยู่ยังต้องเยียวยารักษากันไปถึง สองพันยี่สิบสาม เป็นอย่างน้อย นั่นคือเหตุผลว่าทำไมผมมองทิศทางราคาทองคำเนี่ยยังเป็นบวกอยู่และเราควรจะเก็บ มันเอามาเป็นสินทรัพย์เป็นอินชัวรันนะครับ แต่ที่บอกนะครับหลายท่านจะห่วงกังวลว่าเห็นความผันผวนของราคาทองคำบางท่านก็ถามราคาทองคำจะขึ้นต่อไหมหรือจะลงนะมันจะเป็นอย่างไรนะเพราะว่าหลายท่านคิดผมให้มุมมองอย่างนี้นะครับว่า ทองคำเนี่ยนะสำหรับผมนะตอนนี้กำลังคิดว่าถ้าเราแบ่งเป็นสัดส่วนในการบริหารจัดการระยะสั้นกลางยาว นะเราสามารถใช้ทองคำมาทดแทนเงินสด หรือเราเก็บเงินสดเป็นรูปทองคำแล้วเราก็แปลงจากทองคำมาเป็นเงินสดเมื่อเราต้องการสภาพคล่องถ้าเรารู้จักบริหารจัดการแบบเนี้ยนะสลับเปลี่ยนระหว่างทองคำกับเงินสดเงินสดกับทองคำนะครับเพราะว่ามีสภาพคล่องที่ไม่แตกต่างกันมากนะเราสามารถจะเก็บทองคำในเชิงอรรถประโยชน์ในการเก็บรักษาความมั่งคั่งในตลอด อย่างน้อยห้าปีเนี่ยเพราะว่าผมมองเห็นว่าการเปลี่ยนแปลงใหญ่ยังมีไปตลอดในทศวรรษนี้โดยเฉพาะจุดกึ่งกลางทศวรรษนี้ สองพันยี่สิบห้า เนี่ยที่ผมทำคลิปมาอธิบายหลายครั้งหลายหน ถึงมุมมองระยะกลางและยาว ถึงมุมมองของนักวิเคราะห์นักยุทธศาสตร์หลายท่านรวมถึงคลื่นระยะยาวนะครับ super cycle นะครับคลื่นไอ้ long wave เนี่ยที่ผมมองอยู่เนี่ย ที่จุดกึ่งกลาง สองพันยี่สิบห้า เนี่ยเราทุกคนต้องผ่านไปให้ได้ก่อนนะครับเราถึงจะบอกว่าโอกาสที่จะปลอดภัยหรือเปล่า ทำไมผมถึงบอกว่าให้จับตาดูในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ว่า จี ดี พี โลกยังติดลบไหมสถานการณ์เป็นอย่างไร ว่าหลายท่านเนี่ยก็สามารถที่จะใช้ทองคำแปลงเป็นเงินสดเพื่อให้สภาพคล่องเก็บเงินสดเป็นทองคำเพื่อจะเก็บอรรถประโยชน์ของมันหรือบางท่านอาจจะไปเก็บที่ Bitcoin คริปโตเคอเรนซีก็ได้ นะครับเพราะว่าอรรถประโยชน์ของมันก็คือบางท่านมองว่า Bitcoin มันใช้แทนเงินสดได้บางท่านไม่อยากจะเก็บเป็น fiat currency เงินกระดาษก็ท่านก็สามารถเก็บเป็นเงินดิจิตอลอย่างคริปโตเคอเรนซีอย่าง Bitcoin ได้ นะหรือว่าท่านจะเก็บระหว่าง Bitcoin กับทองคำนะหรือท่านจะเก็บทองคำกับเงินสดเพื่อใช้ประโยชน์ นะหรือท่านจะเก็บ Bitcoin กับเงินสดอันนี้ท่านก็ต้องไปศึกษาหาข้อมูลว่ามันใช้ทดแทนกันได้หรือเปล่า แต่สิ่งที่ผมพยายามจะบอกอะไรท่านก็คือว่า ช่วงของการเปลี่ยนแปลงนะที่ผมมองดูในทศวรรษเนี้ยนะครับมันยังไม่ได้จบง่ายๆนะเพราะฉะนั้นข้อมูลข่าวสารที่ออกมาเนี่ยโอ้ยพบวัคซีนอย่างนู้นอย่างนี้เนี่ย ดูเหมือนเป็นข่าวดี ดูเหมือนทำให้ราคาสินทรัพย์แกว่งตัวเนี่ยนะแต่ว่าเราต้องใช้ระยะเวลาดูต่อไปในอาทิตย์หน้าในเดือนหน้าในปีหน้า เพราะฉะนั้นเราจะอยู่กับความเสี่ยงเหล่านี้ได้อย่างไรล่ะ เพราะฉะนั้นผมถึงบอกให้กระจายนะครับสินทรัพย์ความความเสี่ยงทั้งหลายลงไปในสินทรัพย์ที่แท้จริงที่เราใช้ในชีวิตประจำวันอยู่แล้ว นึกภาพไหมในบ้านที่อยู่อาศัยยวดยานพาหนะทองคำเงินสด นะครับที่ดินเพาะปลูกเพราะอะไรครับเพราะว่าอะไรจะเกิดขึ้นเนี่ยในตลอดทศวรรษนี้ไม่ทราบจะมีแบล็กสวอนหงส์ดำตัวถัดไปหรือเปล่าไม่ทราบถ้าเรามีมุมมองที่ตั้งตนไว้ในความไม่ประมาท ใช้สติปัญญาเนี่ย เราก็ต้องมองว่า มันมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ ยังมีความพลิกผันผันผวนอยู่ พื้นฐานหลายอย่างมันถูกทำลายเสียหายไปในช่วงเกิดโควิด สิบเก้า แล้วมันมีปัญหาเชิงโครงสร้างมาก่อนหน้านี้อยู่ พันท่ามกลางความไม่แน่นอนของทศวรรษนี้ ผมถึงบอกว่าท่านควรจะกระจายสินทรัพย์ไว้ในสินทรัพย์ที่แท้จริงนะ ท่านก็บางท่านห่วงกังวลเรื่องทองคำ เอ๊ะ เพราะว่าอะไร อาจจะไปซื้อเยอะเกินไปหรือเปล่า <laughs> ซึ่งผมไม่แนะนำ ผมซื้อว่า ผมแนะนำว่าให้ซื้อทองคำไว้เป็นอินชัวรัน แต่บางท่านกังวลไง ผมบอกท่านก็สามารถแปลงจากทองคำมาเป็นเงินสด หรือบิตคอยน์ก็ได้นะครับ นะ บางท่านไม่ชอบเงินสดก็จะเป็นบิตคอยน์ แต่ท่านไปศึกษาหาความรู้เอานะ จากผู้เชี่ยวชาญ ท่านก็สามารถใช้สิ่งเหล่านี้ทดแทนกันได้นะ ในการดำรงชีวิตเนี่ย อย่างน้อยควรจะไปจนถึงจุดกึ่งกลางของทศวรรษนี้ สองพันยี่สิบห้า ก่อน อย่าเพิ่งรีบปล่อยทองคำ เพราะทองคำมันเป็นอินชัวรัน เราควรจะถือทองคำที่ระยะกลางและยาว อย่างน้อยผ่านปี สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบห้า ไปก่อน หรือภาพนะครับ นะ เพราะฉะนั้นผมจึงบอกแนะนำว่าใช้ทองคำนะ แบ่งสัดส่วนออกมาเป็น สาม กองก็ได้ ระยะสั้นกลางยาว มันระยะสั้นท่านก็สามารถใช้ทองคำกับเงินสดเนี่ย สวิตช์กลับไปกลับมาได้ คือเก็บเงินสดเป็นทองคำ เอาทองคำแปลงกลับมาเป็นเงินสดในระยะสั้น ที่จะใช้ภายในช่วงประมาณ หนึ่ง ปีถึง สาม ปีเนี่ยนะครับ เราก็ถือระยะกลางยาวให้ข้ามไป สาม ปี ห้า ปี เพราะมันมีความไม่แน่นอนครับ ไม่ทราบว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะ ผมก็เป็นห่วงความปลอดภัยของทุกท่านนะครับนะ เพราะว่านี่คือมุมมองว่าเราจะไม่ตั้งอยู่ในความประมาทนั่นเอง การพึ่งพาตนเองนั่นเอง จึงเล่าสู่กันฟังนะครับ ก็ขอทุกท่านฟังพิจารณาก่อนแล้วค่อยเชื่อนะครับ เพราะฉะนั้นเราฟังข้อมูลข่าวสารได้นะครับ แต่ว่าเราฟังแล้วเราต้องดูว่าเขาเล่นกับอารมณ์ความรู้สึกเรา หรือมันอยู่บนข้อเท็จจริงอะไร เราต้องมีสติสงบก่อน เราใช้ปัญญาพิจารณาแยกแยะไตร่ตรองนะครับ ใครชอบฝากไลค์แชร์นะครับ สนใจก็สามารถสมัครติดตามในช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ ห้าจุดหนึ่ง นะครับ ต้องขอขอบคุณในทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคนติดตาม และสนับสนุนช่อง ArjarnSek เสมอมานะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ